กลับมาอยู่กับผมแมทธิวที่ LWC Super Champ ครับถึงเวลาของคู่ 2 วันนี้ครับ ยังคงอยู่กับมวยรอบเงินชัยโยครับพิกัดน้ำหนัก 136 ปอนด์สาย A นะครับผมคู่ 2 กำลังจะขึ้นชกแล้ว Ladies and gentlemen, our second bout of the evening is the second fight in the เงินชัยโย 136-pound tournament. Let's meet our first fighter here, fighting out of the blue corner. He is 31 years of age, stands 170 centimeters tall, with a fight record of 57 fights, 38 wins, and 3 draws. Representing Morocco, this is Hicham Boulari.
ชัยโย ชัยโย ชัยโยมีเงินชัยโย
นักชกมุมน้ำเงินครับจากประเทศโมร็อกโกฮิชาบุรารี
ชัยโย
และส่วนคู่ชกของเราจากมุมแดงอายุ 19 ปีจากฉะเชิงเทราประเทศไทยครับ สูง 171 เซนติเมตรชกมาแล้ว 40 ไฟต์ชนะ 32 และเสมอ 1 ขอเชิญทุกท่านพบกับแรมโบ้สิทธิ์คุมา from Thailand.
ชัยโย ชัยโย
And in the red corner, Rambo Sit Kumar.
ชัยโย
ส่วนกรรมการบนเวทีของคู่นี้ครับ ขอเชิญคุณพิเชษฐ์กากสิทธิ์
คู่ที่2นะครับยังเป็นศึกมวยรอบเงินชัยโยครับ136 ปอนด์แรมโบ้สิทธิ์คุณมะพบกับโมร็อกกันพันโหกฮิชามบูลารีจากโมร็อกโกครับ
นะใครชนะก็จะเข้าไปเจอกับแก่นเพชรศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับที่ไปยืนรออยู่แล้วเป็นคู่ที่ 7 นะครับ มุมแดงก็คือแลมโบ้สิทธิ์คุณมะครับคนนี้เลยครับนักชกวัย 19 ปีครับจากท่าตะเกียบ ฉะเชิงเทรา สูง 171 เซนติเมตรครับชกมา 40 ครั้งชนะ 32 แพ้ 7 แล้วก็เสมอ 1 นะครับ ก็ถือว่าเป็นนักชกที่ แฟนมวยคุ้นหูคุ้นตาเป็นอย่างดีครับทั้งเวทีภูธรนครบาลนี่ก็ปะทะมาหมดแล้วครับแลมโบ้คนนี้ ส่วนมุมน้ำเงินครับ ฮิชาม บูลาลี่ครับอายุ 31 ปี จากโมร็อกโก สูง 170 เซนติเมตรครับ 57 ครั้งชนะ 38 แพ้ 16 แล้วก็เสมอ 3 ครับ ฟิตซ้อมที่แวชาร์ดวอริเออร์อะคาเดมี่ครับ ก็ถือว่าเป็นคู่ที่ เชื่อว่าตอนนี้แก่นเพชร ดูคู่นี้อยู่
ครับ
ใครจะเป็นคู่ชกของเขา เป็นคู่ที่7วันนี้
ครับต้องขอบคุณนะครับเงินชโยสินเชื่อจำนำทะเบียนนะครับสินเชื่อเงินด่วนมากได้เงินไวใน1ชั่วโมงไม่หักไม่ค้ำนะครับสนใจก็สแกน QR Code ตอนนี้ได้เลยนะครับหรือติดต่อสาขาเงินชโยหรือโทรที่ 027777333 นะครับเงินชโยสนับสนุนให้ทุกท่านกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับ นอกจากนี้นะครับทุกคนทุกคู่นะครับยังได้ลุ้นรางวัลพิเศษนักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์และคู่มวยดุเดือดประจำสัปดาห์นะครับสนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ และเช่นเคยครับ รางวัลจากบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดโดยแอนตาซินครับเตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับน็อกได้แอนตาซินมอบให้ 10,000 บาทถ้าเป็นจระเข้ฟาดหางรับไปเลย 30,000 บาทครับ
ก็ขอบคุณ ผู้สนับสนุนทุกๆท่านนะครับทำให้เราได้ดูมวย มันๆแบบนี้ทุกวันเสาร์ครับ เอาละครับยกที่1ครับ มันกันต่อครับ โอ้คู่หนึ่งนี่ เรียกว่า
เปิดไปดีครับ
เปิดไว้ดีมากแล้วคู่อื่นจะยังไงเนี่ยทีนี้
ครับ ครับ แต่ถึงบอกครับอีก5คู่ที่เหลือนี่แม่ ก็คงจะนั่งเชียร์ไปด้วยเลยครับมาเป็นกำลังใจให้กันครับ ไม่ว่าคุณจะเชียร์แรมโบ้หรือว่าจะ เชียร์ฮิชามนะครับ วงในมาแล้วครับแรมโบ้แรมโบ้ โอ้โหแต่ว่าฮิชามนี่ก็ป้ายหน้าสู้ครับ โอ้เหลี่ยมมวยสองมวยนี่ถือว่าไม่เป็นรองแรมโบ้ครับมาแล้วครับแข้งขวา เดินเปิดเกมเข้าหานะครับเป็นมวยซ้ายนะครับฮิชามบูลารี ซ้อมที่เบซาบริเออร์ครับมีงัดศอกมาประกบในโอ้เอาความใหญ่เข้าชนเลยครับฮิชาม ตีซ้ายต่างคนต่างตีครับคนละที โอ้ไล่แขนนี่ไม่ยอมกันเลยครับดูครับ ยังรอครับ ฮิชามรอออกซ้ายครับ ขยับขยับหลอก มาครับโดนไปปลายแข้งเลยครับ
ยังเป็นเกมที่ ดูว่า ชิงจังหวะกันอยู่ครับเป็นเกมที่ ดูชั้นดูเชิงกันแหละครับถึงตรงนี้
แข้งขวามาแล้วครับแรมโบ้ต่อยขวา โอ้โหแต่ว่าซ้ายนะครับเข้าเต็ม3เม็ดเลยครับ ยิ้มเขินเลยครับแรมโบ้ โอ้เอาคืน3ทีครับแข้งซ้ายของฮิชามบูลารี แม่ก็ยังดูท่าทีนะครับแรมโบ้ครับยังไม่กล้าออกอาวุธ
ดูท่าทีเยอะเกินไป ก็ไม่ดีนะครับ3ยกนะครับ3ยกนี่เรียกว่าคะแนนทุกยกนะครับทำได้ทำเลยครับ นี่ฮะขยันเตะ มากกว่าครับฮิชาม เอาคืนเหมือนกันครับแลมโบ้ แข้งต่อแข้งแล้วครับตอนนี้ซ้ายกับขวาครับ แข้งไหนจะเข้าเป้ามากกว่า
คู่ที่แล้วเป็น หนังรบนะครับคู่นี้เป็นหนังรักครับค่อยๆไปกันครับมีฟันศอกมาตีค่อยๆเหน็บกันครับวงในไล่แขนมีศอกมาแล้วครับพี่ชาม
โอ้โห
โอ้โห ไม่ได้นะครับแบบนี้
โอ
ไม่ได้นะครับ
้จังหวะนี้ยังไงครับ
โอ้โห
กรรมการนับครับ เอาละครับ <laughs> แม่น่าจะเป็นจุดที่ คลุมเครือครับถึงตรงนี้ครับ เดี๋ยวดูครับ หลังจากนี้เกิดอะไรขึ้นครับ หมดยกที่1ครับ
ผ่านยกแรกไปแล้วนะครับศึกมวยรอบเงินเชียวคู่ที่2นะครับแรมโบ้ศิษย์คุณมากับฮิชามบูลารี่ครับ แหมมีเหตุคลุมเครือเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพช้าพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคู่นี้ นี่ในช่วงต้นๆนะครับก็ยังถือว่าคนละทีคนละคำแล้วครับ ทั้งหมัดเท้าเข่าศอก เนี่ยลูกบิดครับบิดแล้ว โอ้นอนลงไปแล้วนะครับร่างกายสัมผัสพื้นแล้วก็ฮิชามนี้ตามน้ำ
ครับ
แหมแบบนี้ถือว่าไม่ควรทำนะครับ
ครับ แม่ก็ถือว่าเป็น จังหวะโชคร้ายของแลมโบ้เหมือนกันนะ
เนี่ยครับกระชากมา
นี่ฮะโดนนับครับ อ่ะก็อีก2ยกหลังจากนี้ต้องลุยแหลกแล้วครับทางด้านแลมโบ้ครับ จะกลับมาได้ไหมครับ แม่มีนับเหมือนคู่แรกเลยครับ
ครับ
นับยกแรก แต่ว่าผลจะเหมือนกันหรือเปล่าครับคนโดนนับจะแพ้หรือว่าจะชนะต้องมาติดตาม
มาแบบเน้นๆเลยครับแรมโบ้ครับโอ้โหมีศอกครับฮิชาม แล้วก็ประกบในตีเลย โอ้วันนี้กะมาบวกมาสู้เลยครับฮิชามบูลารี่ครับ ไม่ต้องการจะใช้จังหวะฝีมือครับต้องการใช้พละกำลังใช้ความสดบทเข้าไปเลย โอ้อายุนี่แรมโบ้นี่19นะครับฮิชามบูลารี่31แต่ว่าโอ้โห เรี่ยวแรงกำลังนี่ถือว่าดีเลยครับ
ครับดูมีความเป็นมวยสูงมากนะครับฮิชาม ยืนมวยเหมือนนักมวยไทยครับ นะต้องเร่งแล้วครับแลมโบ้หมัดศอกต้องมาครับอู้ศอกกลับเอาศอกคืนต้องเล่นลูกหนักๆแบบนี้ครับ วงในเนี่ยแม่มันก็จะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ ฟันยางหลุดเอาใส่เองเอาใส่
เอากรรมการดูหน่อยครับ
ใส่เองซะเลย
โอ้สุดยอดครับต้องล้างก่อนจ้ะต้องล้างก่อนครับ
โอ้โห
เพราะว่าเดี๋ยวมีเศษกรวดหินดินทรายครับแล้วไปโดนฟันแล้วมันจะทำให้ฟันนี้ได้รับการกระทบกระเทือนนะครับไปกันต่อครับ แข้งขวาไปแล้วครับ แรมโบ้โอ้โหแต่ว่าซ้ายของฮิชามนี่ก็แม่นเหลือเกิน เนี่ยมั่นใจในสภาพร่างกายมั่นใจในความแข็งแกร่งนะครับมัดในพยายามจะตีนะครับฮิชามครับโดนหมัดขวาของแรมโบ้แข้งขวาไปเริ่มจะเน้นแล้วครับแรมโบ้ครับเริ่มบดคืนแล้ว พลิกมาจับพลิกมา
นะก็ต้องลุยให้สุดครับ มีอะไรเอามา ออกมาใช้ให้หมด โอ้โหจิ้มซ้ายครับอิชามศอกอีกทีหนึ่งเข่าอีกครับโอ้โหพอเวลาทำนี่ทำเป็นชุดครับไล่แขนดีด้วยครับ ศอกต้องมาครับระโบง้างหวดครับแล้วครับเริ่มจะทำได้เหมือนกันแต่ว่าต้องต่อเนื่องครับต้องต่อเนื่องครับ ลูกไล่แขนและฟันศอกของอิชามนี่อันตรายนะครับปักศอกอีกทีนึง เดี๋ยวต้องมีคนแตกละแบบนี้เดี๋ยวต้องมีคนแตกละใครจะแหกก่อนครับเอาสับอีกทีโอ้ศอกกลับก็มา
โอ้ทั้งหมุนทั้งสับทั้งฟันเลยครับฮิชามครับ แรมโบ้ก็มาครับมาเรื่อยๆ ค่อยๆลำเลียงมานะครับ จากท่าตะเกียบฉะเชิงเทราครับ ขยับเข้ามาโอ้โหสวิตช์ครับกระโดดเตะเอายังไงโอ้โห โดนเตะก็เยอะครับจบเลยครับ
โอ้โห
โอ้โห
น่าจะเป็นจังหวะที่ ไม่ได้เกรงนะฮะ หวดเบิ้ลไป2แข้งครับแต่จุกตั้งแต่แข้งแรกแล้วครับ นี่ครับอีชามครับอีชามบูลาลีจากโมร็อกโกครับ อัดน็อกยก2
โอ้หล่อเลยครับนี่ครับเข้าไปดูอาการน้องเลยครับฮิชามบูลารี่ครับ โอ้โหมาโดนแข้งเบิ้ลๆนะครับแล้วก็อย่างที่คุณหนุ่ยบอกแล้วครับจังหวะนี้น่าจะไม่ได้เกร็งครับไปดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งครับเหมือนจะมานะครับแรมโบ้นี่ปักศอกเข้าไปครับวงในนี่เริ่มจะไล่สู้ได้ดีครับ ปักศอกเข้าครับฮิชาม นี่ฟันศอกมาก่อนนะครับ นี่ครับโอ้โหทั้งหมุนทั้งปักแล้วดูแข้งครับ นี่ครับสลับเตะหนึ่งโอ้ไปตั้งแต่แข้งแรกแล้วล่ะครับ
จุกครับ นี่ฮะ โอ้โหนี่ฮะ สองแข้งแรกจุกยกดอกสุดท้ายไม่ต้องแล้วครับ นี่ครับโอ้เตะยัดเลยครับ ไม่ไหวครับ จบยก2ครับเป็นการชนะน็อกที่สวยงามของ อิชามบูลาลีครับ
และสำหรับคู่สองวันนี้จบลงเรียบร้อย Ladies and gentlemen, in bout number 2 here this evening, we have our winner by way of knockout in round number 2 from the blue corner, Morocco, Hicham Boulari. ยินดีด้วยครับกับผู้ชนะของคู่สองวันนี้ครับ